ฐานะก็ค่อนข้างยากจนนะคะ หนูก็ต้องเป็นคนทำงานหาเงินมาเลี้ยงยายกับน้องอะค่ะ ไม่โกรธค่ะ เพราะว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปโกรธโชคชะตา เพียงแค่เราทำความเข้าใจกับตัวเราเอง เข้าใจว่าเราเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ เราก็ต้องดำเนินชีวิตแบบนี้ แต่ว่าต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อยู่แบบพอเพียง ตอนที่ไม่เหลืออะไรจริง ๆ แบบว่าบางทีทำแล้วเหนื่อยมากอะค่ะ แล้วก็นึกถึงพระองค์ท่านว่าท่านทรงงานมามากกว่าเรา เหนื่อยกว่าเรา ท่านยังทำได้ เราทำแค่นี้จะทำไม่ได้เชียวหรอ พระองค์ท่านเป็นต้นแบบที่ทำให้หนูลุกขึ้นสู้ชีวิต และก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอดี